นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวยโอจี
ท่านผู้ชมครับ มวยคู่นี้เป็นมวยคู่หนึ่งของรายการศึกยอดมวยดังในวันนี้นะครับที่เวทีลุมพินี ฝ่ายแดงขวามือคือสมัยศึกชวัฒนะ ฝ่ายน้ำเงินซ้ายมือท่านจีรศักดิ์เกียรติสมานวิทย์หรือว่าจีรศักดิ์ปอพงสว่างเดิมครับ ฝ่ายแดงสมัยศึกนั้นมีชื่อจริงว่าจีรพันธ์วิชายงครับ เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ครับเมืองช้างอายุสิบแปดปีกำลังหนุ่มฉกรรจ์ทีเดียว มีพี่น้องด้วยกันห้าคนตัวเขาเองนั้นเป็นคนสุดท้องครับ เริ่มหัดมวย กับพี่ชายคือดอนเมืองโรจนสงคราม โดยใช้ชื่อว่าสมัยศึกสอเทพอำนวย หัวหน้าคณะก็คือชูเจริญดวีอารามวงศ์ครับเป็นทั้งหัวหน้าคณะและก็ผู้จัดการ สมัยศึกนั้นชกมวยมาตั้งแต่อายุสิบสี่ปี ค่าตัวครั้งแรกนั้นเขาได้เพียงห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ค่าตัวสูงสุด ได้ถึง สามหมื่น บาท สำหรับ ความตั้งใจของเขาในอาชีพนักมวยก็คือต้องการจะเป็นแชมป์นะครับอันนี้ติดตามต่อไปเขาจะได้หรือไม่ ก็คงจะต้อง พิสูจน์กับทางจีรศักดิ์ครับถือเป็นด่านหนึ่งเหมือนกันจะจริงหรือไม่เดี๋ยวดูกันต่อไปนะครับ ส่วนทางจีรศักดิ์เห็นหน้ากับท่านผู้ชมนั้นมีชื่อจริงว่าวิรัตสังสีมา อายุสิบเก้าปีแก่กว่าฝ่ายแดงหนึ่งปีนะครับเป็นชาวจังหวัดมหาสารคาม ก็มีพี่น้องสามคนตัวนี้เป็นคนโต หัวหน้าคณะผู้จัดการก็คือจ่าตุประพันธ์ปอพงสว่างครับ จิรศักดิ์หรือวิรัตนั้นชกมวยมาตั้งแต่อายุสิบสอง ชกมาแล้วเจ็ดปีครับค่าตัวครั้งแรกได้เพียงยี่สิบบาทเท่านั้นเอง ค่าตัวสูงสุดปัจจุบัน ก็ได้ หกพัน บาทนะครับ ติดตามชม ยกที่หนึ่งครับ ทางขวามือฝ่ายน้ำเงินเตะสูงขึ้นไปด้วยแข้งขวา จีรศักดิ์ ฝ่ายแดงสมัยศึกนั้น ได้เปรียบทางส่วนสูง ยังใจเย็นครับเป็นเพียงพบกันยกแรกนั้น ก็คงจะต้อง ให้เวลาศึกษา แม่ไม้มวยไทยทั้งคู่ก่อนนะครับดูซิว่าทางใครจะดีกว่ากัน ไม่ศึกษาเปล่าแล้วครับ แข้งซ้ายเหวี่ยงเข้าไปเกือบถูกก้านคอ ทั้งหมัดนะครับทั้งหมัดทั้งเท้าทางฝ่ายจีรศักดิ์ยังเฉย ก็โต้มาได้แข้งขวาเหมือนกัน เครื่องยังไม่ร้อนครับคงจะเป็นประเภทเครื่องดีเซลดวลยกหนึ่ง ยกต่อไปนี้เป็นยกที่สองก็คงจะเริ่มเดินเครื่องขึ้นมาครับ เห็นเดินเข้ามาคือฝ่ายแดง สมัยศึกชวัฒนะ และวันนุ่งกางเกงตามสีของมุมครับเตะข้างซ้ายก็ชกซ้ายที่ชกทั้งซ้ายทั้งขวาขณะที่จีรศักดิ์จับขาไว้ เรียกว่าไม่ชอบให้จับขาแล้วครับจับเป็นต้องชก เดินตามไปทั้งแข้งทั้งหมัด จีรศักดิ์นั้นยังยังไม่โต้ตอบเจอแข้งซ้ายไปทีนึง จับไว้ได้แต่ทำอะไรเขาไม่ได้นะครับ เพราะทางฝ่ายแดงคือสมัยศึก วางแข้งซ้ายทีนึงแล้วก็ชกซ้าย เดินตามเตะซ้ายเข้าถูกใบหน้าเตะซ้ายที่เข้าใบหน้ายังไม่ลงครับ เจอหมัดทั้งหมัดฮุกซ้ายฮุกขวาและประคัด เรียกว่าตอนนี้รับประทานไปสองขนานคือทั้งหมัดทั้งเท้า ไม่อิ่มก็เรียกว่าเข้าไปครึ่งท้องแล้วครับ รู้สึกตอนนี้จะอมหมากซะแล้ว เลือดแดงทีเดียวครับเลือดกระจายทีเดียวบริเวณหน้าอก ก็คงจะถูกหมัดถูกเตะก้านคอไปอีกทีนึง เดินตามถูกมาซ้ายตรงมาที่ใบหน้าลุกขึ้นมาทันทีเหมือนกันกรรมการไม่นับชกต่อไป มาตลอดจริงๆครับสำหรับทางฝ่ายน้ำเงินคือจีรศักดิ์มวยมหาสารคามครับ แต่ว่าน่าสงสารว่าเลือดนี้เป็นสงกรานต์เลือดแล้ว ไม่ได้โต้ตอบปิดป้องอย่างเดียว แข้งซ้ายสูงอีกทีนึง บริเวณหน้าอกนั้นเลือดกระจายทีเดียว แต่ว่าไม่มีอาการครับไม่มีอาการสะทกสะท้านนะครับ ถูกหมัดอีกทีนึงหมัดฮุก เตะเฉียดไปหน้าพยายามชกฮุกขวาสวนเข้าไป เข้าที่สังเกตนั้น สองนาทีนี่ปรากฏเป็นฝ่ายตั้งรับตลอดเวลานะครับ ถ้าดูตามรูปมวยแล้วไม่ทันกันเลย แต่ว่าความตลอดนั้นตอนนี้เลือดแดงทีเดียว ท่านผู้ชมคงเห็นนะครับเลือดบริเวณใบหน้าและหน้าอกนั้นเต็มไปหมด กรรมการให้ชกต่อไป จับแข้งซ้ายเขาได้แต่ทำอะไรไม่ได้ครับ อีกหนึ่งนาทีหมดยกที่สองนะครับ ถูกมาซ้ายไปอีกได้แต่พังงาเท่านั้นเอง พยายามจะเดินเข้าหาเหมือนกัน ไม่กลัวครับเจ็บเป็นเจ็บ ก็ปักหลักสู้ พยายามจะเข้าทำเหมือนกัน เข้าไม่ได้ไปเจอข้างซ้ายดักไว้ ตอนนี้เนี่ยเลือดอาบทีเดียวนะครับ เดินมาถูกหมัดฮุกซ้ายอีกหมดยกที่สอง ท่านผู้ชมครับยกต่อไปนี้เป็นยกที่สามครับปรากฏว่ายกสองนั้นทางฝ่ายน้ำเงินคือจิรศักดิ์ปอพรหมสว่างหรือจิรศักดิ์เกียรติสมานวิทย์นั้นเป็นฝ่ายตั้งรับ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าบริเวณในปากครับก็คงจะมีบาดแผลนะครับ พอถูกหมัด ของทางฝ่ายแดงหมัดซ้ายสมัยศึกนั้นไม่เลวทีเดียว ก็เหมือนกับอมหมากไว้แหละครับเดินเข้าหาเตะขวามาเหมือนกัน พยายามจะสู้นะครับตอนนี้เลือดไหลมาอีกแล้วที่บริเวณ ปากของทางฝ่ายน้ำเงิน คือจิรศักดิ์เกียรติสมานวิทย์ ฝ่ายแดงนั้นชกสบายๆ แต่ก็ไม่แน่ครับเรื่องของหมัดมวยเดินถูกหมัดซ้ายเข้าไปบ้างลงทั้งยืนทีเดียวลงทั้งยืนทีเดียว เอาละครับเดินจี้เข้าไปถูกหมัด ถูกหมัดซ้ายทีนึงหมัดขวาไปหน้า เดินตามไปจิรศักดิ์เดินตามไปใช้หมัดแลกหมัดด้วยหมัดงัดสวัสดหมัดขวาที่ใบหน้า ฝ่ายแดงชักจะยุ่งนะครับถูกหมัดเข้าไป สมัยศึกตอนนี้เจอหมัดเข้าไปบ้าง จิรศักดิ์เดินเข้าไปรัวหมัดเตะขวาเข้าไปลำตัวชกหมัดขวาที่ใบหน้าชกขวาไปหน้าทีนึงชกขวาที่ใบหน้า เล่นเอาฝ่ายแดงคือสมัยศึกโอนเอ็นไปทีเดียว ชกหมัดฮุกซ้ายฮุกขวา เอาหมัดหนึ่งสอง ชกหมัดขวาที่ลำตัว ไล่ที่ไปติดมุมระฆัง ตอนนี้เริ่มถอยแล้วครับเริ่มฝ่ายเกียร์ถอยหลังสมัยศึกถูกหมัดฮุกขวาที่ใบหน้า ฮุกขวาทีหนึ่ง สมัยศึกตอนนี้เอ็นไปเหมือนกันสวนด้วยหมัดซ้ายสวนด้วยหมัดซ้ายก็มาแลกหมัดกันถูกหมัดขวาที่ใบหน้าถูกหมัดขวาทีหนึ่ง พยายามชกซ้ายที่ใบหน้าของจีรศักดิ์เหมือนกัน ตอนนี้เป็นศึกแรงๆหมัดครับ เดินตามเข้าไปทางมุมแดงเลยทีเดียว สมัยศึกนั้นพยายามใช้แข้งสวนไปถูกหมัดขวาที่ใบหน้า ทำท่าจะโอนเอ็นเหมือนกัน จีรศักดิ์เดินไปต่อยหมัดขวาที่ลำตัว ต่อยหมัดขวาที่ใบหน้า สมัยศึกพยายามเตะสกัดไว้ จีรศักดิ์นั้นเลือดเต็มทีเดียวนะครับทั้งใบหน้าทั้งหน้าอกแต่เดินเข้าไปสามหมัด ต่อยหมัดซ้ายทีต่อยหมัดขวาที่ใบหน้า ต่อยหมัดขวาตรงที่ใบหน้าลากหมัดกันอีก ตอนนี้ยางรองฟันของทางฝ่ายน้ำเงินคือจิรศักดิ์กระเด็นออกมาครับ ผ่านแตกไม่น้อยทีเดียวชกหมัดขวาอีก เป็นศึกแรงเลือดสงกรานต์เลือดครับ สมัยศึกเองก็ยุ่งเหมือนกันเดินแลกหมัด ไม่ว่าใครดีใครอยู่ ทางจิรศักดิ์นั้นเดินเข้ามาถูกหมัดซ้ายถูกเตะซ้ายอีก สมัยศึกเองก็ชักจะงงเหมือนกัน แต่ตอนที่เราไม่อยู่เจอแข้งเข้าไปเจอศอกซ้ายไปอีกทีหนึ่ง สมัยศึกอ่อนด้วยเหมือนกัน จิรศักดิ์เดินเข้าหา ชกหมัดฮุกเตะขวาที่ลำตัว ฮุกฮุกซ้ายที่ใบหน้า หมดยกที่สามครับ ท่านผู้ชมครับยกต่อไปนี้เป็นยกที่สี่ครับของศึกละเลงเลือด ระหว่างฝ่ายแดงสมัยศึกชอวัฒนะกับน้ำเงินจิรศักดิ์เกียรติสมานวิทย์ ตามปุ่มหลังนั้นจิรศักดิ์นั้นเป็นผู้ที่ชอบอาหารโปรดคือหมูทอดกระเทียมพริกไทยคงรับประทานได้ครับ ไม่เป็นไรครับเพราะว่าปากด้านขวานั้นฉีกไม่เป็นไร แต่ถ้ารับประทานน้ำพริกคงจะแย่เหมือนกัน เดินเข้าไปถูกมาซ้ายที่ถูกมาซ้ายอีก บริเวณมุมปากด้านขวาครับเตะเตะซ้ายเข้าหน้าท้องของฝ่ายแดงสมัยศึกโดนเข้าไปบ้างเหมือนกันโดนถีบไว้ที่หน้าขา จิรศักดิ์เดินตามเข้าไปเตะขวาถีบขวาไว้ เลือดนั้นยังไหลไม่หยุดนะครับ บริเวณปากด้านขวานั้นฉีกเลือดไหลมาอีกอาบหน้าอกทีเดียว ไหลเป็นทางครับเรียกว่าทานเลือด เข้าไปเตะซ้ายเข้าไปที่ชายโครง สมัยศึกเองก็ความไม่ลงแล้วครับ ความจิรศักดิ์ไม่ลง เลือดไหลออกมาที่บริเวณมุมปากด้านขวาซึ่งฉีก เรียกเป็นทางเป็นลำธารเลือดก็ได้นะครับต่อยหมัดไปที่ใบหน้าของเตะซ้ายไปที่ลำตัว ตอนนี้สมัยศึกเองเจ็บเหมือนกัน ตามไปเตะลำตัวอีก เลือดยังคงไหลลินมาไม่ขาดสายนะครับ ทางมุมปากด้านขวาของจิรศักดิ์ ท่านผู้ชมที่ชมอยู่นั้น ถึงกับบางคนนะครับ มองไม่ได้เหมือนกันต้องหันหน้าหนี เพราะเลือดไหลไม่หยุด แต่ไม่เป็นอุปสรรคเตะเข้าไปที่ลำตัวด้วยแข้งซ้ายสามสี่แข้ง เล่นเอาสมัยศึกหยุดไปเหมือนกันนี่ครับ ต้องบ้วนน้ำลายทิ้ง กรรมการ ต้องให้หมอดูนะครับ เพราะถ้ามุมปากด้านขวาของทางฝ่ายน้ำเงินคือจิรศักดิ์เกียรติสมานวิทย์นั้น เลือดนั้นหลั่งไหลมาตลอดเวลา แพทย์สนามเช็ดดูบาดแผลชกได้ครับชกได้ กลับไปก็คงจะรับประทานน้ำพริกไม่ได้ครับแต่ว่าหมูทอดกระเทียมพริกไทยไม่ว่ากันไม่เผ็ดมากไม่เป็นไร เตะขวาไปที่ลำตัว เตะซ้ายไปทีหนึ่ง เตะขวากับลำตัวตีเข่าอีก สมัยศึกเตะแก้ขึ้นมาด้วยแข้งซ้ายสูงเหมือนกัน เรียกว่าซ้ายกับขวา เตะขวาไปทกหมัดไปถูกหมัด ถูกหมัดซ้ายถึงกับเข่าอ่อนทีเดียวถูกหมัดซ้ายถูกหมัดทั้งชุดครับตอนนี้ ถูกหมัดซ้ายเข้าไปหน้าเส้นทีเดียว ไม่ลงครับถูกเป็นชุด ทนไม่ไหว กรรมการต้องลงมือนับครับ โอนเอ็นไปเอ็นมาไม่อยู่สภาพที่จะทำการต่อสู้ได้ ถูกหมัดเกือบสิบหมัด ปรากฏว่าทางสมัยศึก ขอวัฒนันดีใจครับตีลังกาทีเดียว ปรากฏว่า ทางมุมป่าครับก็คงจะเลือดคงจะไหลไม่หยุดทีเดียวถูกหมัดซ้ายไปเกือบสิบหมัดนะครับกรรมการต้องนับจนครบสิบไป และนี่คือการแข่งขันศึกยอดมวยดังที่เวลุมพินีเมื่อตอนค่ำวันนี้เองครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่านึกถึงมวย โอ จี